เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม กลับมาพบกับผม Phutaku อีกเช่นเคย และในครั้งนี้เราก็ยังอยู่กันกับเกม Gundam Battle Alliance แต่เราจะมาอยู่กับตัวของ MSZ 006 Zeta Gundam นักบินคามิลบิดัน Zeta Gundam ปรากฏตัวในโมบิสูทภาค Zeta Gundam เป็นโมบิสูทลำดับที่ 4 ในโปรเจกต์เซต้า โปรเจกต์เซต้าเนี่ยจากปัญหาที่ทางอานาฮาอิเล็กทรอนิกส์ พบว่าการเปลี่ยนร่างของโมบิสูทเนี่ย มันมีปัญหาใช่ไหมจากตัวเดลต้ากันดั้ม ซึ่งเขาสามารถหาทางแก้ไขได้แล้ว โดยการเปลี่ยนไปใช้โครงเฟรมภายในแบบใหม่ โดยระบบโครงเฟรมภายในแบบใหม่นี้ มีชื่อเรียกว่าระบบ Movable Frame โดยที่โครงเฟรมแบบนี้มันจะเป็นโครงเฟรมที่ออกแบบมาให้ภายในสามารถเคลื่อนไหวได้ มันจะเพิ่มความยืดหยุ่นให้ตัวโมบิสูท โดยที่เทคโนโลยี Movable Frame เนี่ย มันเป็นเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นมาใช้กับ Gundam Mark II แต่ว่า Gundam Mark II เนี่ย ฝั่งที่คิดค้นและสร้างขึ้นมาจะเป็นทางฝั่งของทีทาน แต่ว่าตามเนื้อเรื่อง Gundam Mark II ได้ถูกกองกำลังเอลโก้ขโมยไป กองกำลังเอลโก้ก็เลยนำข้อมูลเรื่องระบบ Movable Frame เนี่ย ส่งให้ทาง Anaha Electronics เพื่อใช้ในการแก้ไข และก็จึงได้สร้างเซต้ากันดั้มเสร็จสมบูรณ์ โดยที่อาวุธของเซต้ากันดั้ม จะมีปืนวอลแคนเป็นปืนกลขนาดเล็กติดที่หัว missile ติดตั้งไว้ที่แขนทั้งสองข้างของเซต้ากันดั้ม beam rifle โดยที่ beam rifle ตัวนี้จะเป็น beam rifle แบบเฉพาะเจาะจงของเซต้ากันดั้ม ซึ่งมันสามารถปรับความเข้มข้นของอนุภาค beam จนทำให้มันกลายเป็น beam saber ที่ปลายปืนได้ แล้วก็จะมี beam saber ติดตั้งไว้ที่กระโปรงทั้งสองข้าง แล้วก็ยังมีระบบใหม่อย่างระบบ biosensor ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของ mobile suit ให้มากยิ่งขึ้น โดยที่ประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับสภาพอารมณ์ของนักบิน เรื่องราวของเซต้ากันดั้มนั้น เซต้ากันดั้มอย่างที่บอกไปว่าถูกขับโดยคามิลบิดัน และในการต่อสู้ที่สงครามกิฟต์ ในตอนท้ายของซีรีส์เซต้ากันดั้มเนี่ย เซต้ากันดั้มได้ทำการต่อสู้กับดิโอและคามิลก็ได้ระเบิดพลังนิวไทป์ออกมา จนทำให้มันมีคลื่นพลังห่อหุ้มตัวเซต้ากันดั้ม ก่อนที่คามิลจะใช้เซต้ากันดั้มกลายร่างเป็นเว็บไรเดอร์หรือร่างเครื่องบินนั่นแหละ ในการพุ่งชนเพื่อจัดการดิโอ สำหรับ Zeta Gundam อาวุธภายในเกมก็จะมี beam saber มี beam rifle มีเครื่องยิงลูกระเบิดที่ส่วนแขนหรือที่ยิง missile นั่นแหละ ติดไว้ที่แขนสองข้าง แล้วก็ High Mega Launcher เป็นปืนใหญ่ ส่วนถ้าไม่ตายจะกลายเป็นร่าง Wave Rider และพุ่งชน เป็นท่าแบบเดียวกับที่ใช้จัดการดีโอในทีวีซีรีส์ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ย มันจะเน้นเป็นอาวุธกายภาพเน้นอาวุธประชิด ฉะนั้นบิวก็เลยจะกลายเป็นบิวโจมตีประชิด แล้วก็มีเน้นเคาน์เตอร์ แล้วก็ติดเลือดไว้สักหนึ่ง ให้เลือดมันมีเยอะสักนิดหน่อย โอเค เราก็ไปดู gameplay ของ Zeta Gundam กันดีกว่า
準備は万端ってとこね。
เอาละ เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันละ สำหรับ Zeta Gundam ในเกมนี้ก็จะเป็นหุ่นสาย all-rounder หุ่นสายสีฟ้านั่นเอง ก็ระยะกลางระยะใกล้ เดี๋ยว อย่าลุมสิ ขอแค่ตัวเดียว ขอกรุ๊ป โอเค ขอได้ ขออะไรได้อย่างนั้น เซต้าก็ฟันได้3ฮิต 1 2 3 นี่ใช้ beam saber แต่ถ้าโจมตีพิเศษจะเป็นนี่ไง เป็นดาบปลายปืน 1 2โอเค Mega Launcher ปืนใหญ่ของตัวเซต้าจะเป็นยิงแล้วระเบิด มันควรจะยิงแล้วเป็นค้างนะ อุ้ยยา เล่นเซต้าแล้วก็ลืมวิธีเล่นไปซะละ โอ้โห นี่ มีป้องกันสมบูรณ์แบบเยอะนะ มันเลยเคาน์เตอร์ง่าย ต่อเนื่อง นี่ ถ้าตีพิเศษก็จะเป็นใช้ดาบ นี่ไง ใช้ดาบปืน ปรับปืนให้สามารถกลายเป็นดาบได้ ฮิววิงแมนสักนิดหน่อย นี่อาวุธรอง2ก็จะเป็นจรวด missile ติดตั้งไว้ที่แขน ยิงออกไป อาวุธรอง3ก็จะเป็น ปืนใหญ่ ถ้าไม่ตายก็จะกลายร่างเป็น Wave Rider นี่ไง ระเบิดพลังจะมีคลื่นออร่าสีม่วง ที่มาจากตัวของไบโอเซนเซอร์ มาจาก พลังของคามิลนั่นแหละ แต่ตัวไบโอมันเป็นตัวขยายพลังเฉยๆ โอ้โห ตีท่าอื่นไม่เป็นแล้วล่ะ ดูจากสภาพ เอาจรวด missile ไป missile ไป ปืนใหญ่ไป โอ้ มาเลยมาเลย ทำไมป้องกันอย่างนี้ได้ตลอด ขึ้นฟ้าเอาไม่ขึ้น เซต้ากันดั้มก็จะเป็น หุ่นตัวแรกในโปรเจกต์เซต้าที่แปลงร่าง ได้โดยที่ไม่มีปัญหา โอ้ยิงไม่โดน เรียบร้อยจัดการ เดี๋ยวก็ ระเนระนาดเลยวะ เว็บที่สอง โอ้ย เคมเฟอร์กับดีโอ เอ้ยไม่ใช่เคมเฟอร์กับดีโอเคมเฟอร์กับแซก เอแซกนี่มัน ได้มาอ่ะพอกูเล็งมึงมึงก็เลิกเล็ง คุณตีนได้ใจจัด เออ มา หนึ่ง รู้สึกว่า อาจจะต้องใช้ missile ก่อนปืนใหญ่ ก็ไม่ combo นี่ ต่อเนื่อง ตายเลยละกันชุดเดียว เพราะว่าบิวเน้นโจมตีประชิดนะก็เลยโจมตีประชิดบ่อยหน่อย ทำอะไรมาปงมาปาระเบิด มาชูขวาน รู้สึกการสลับอาวุธจะไม่ work เท่าไหร่ เรียบร้อย สายเคาน์เตอร์ ลืมเล่นเกตฮิวตัวเองฟรีเฉย ไม่เป็นไร หุ่นจากสงครามคิดโอ้ย ไม่เอาคิวเบลเล่อยากเอาแค่ดีโอก่อน เดี๋ยวมันก็เลิกเลงตอนตีได้หนำใจ เอาดีโอก่อน ตามเนื้อเรื่องปะเอาชนแม่งเลย เออ ไงล่ะแพทติมัส โอ้ย โดนเคาน์เตอร์รัวๆ คอมโบต่อเนื่อง เป็นยังไงล่ะ เรียบร้อย ต่อไปก็ชุบตัวนี้กันล้ม2รอบแล้ว GP03 เนี่ย โอ้โหมาบังกระสุนให้ มาคิวเบเล่ GP03 ต่อ ไอ้คิวเบเล่ จะทำอะไร ทำให้ตายเลยแล้วกันหลังน่าจะหัก อ้วมทีเดียว ก็แปลงร่างเป็นเว็บไรเดอร์ก็พุ่งชนนะ damage สุดมาก แต่ไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่อยู่นี้ โอ้ ทำไมมันต้องมาพร้อมกัน2คนแต่พอมาคนเดียวมันก็ไม่ฟันละ เดี๋ยวคอมโบบนฟ้าหน่อย โอ้โหต่อเนื่อง ครึ่งหลอดแล้วนะ ลบลบลบ ป้องกันไม่ทันมันจะเสียเกียรติฟรีโอ้โห
問題ない。
เสียเกียรติป้องกันฟรี
やるな。
แหมทำเป็นหันหลังฟัน รู้สึกเซต้าจะมีข้อเสียอย่างเดียวคือ หลังจากไม่ใช่ข้อเสียรู้สึกว่าหลังจากที่เคาน์เตอร์ได้แล้ว การจะกระโดดนี่มันรู้สึกเหมือนมันโดนหน่วงยังไงไม่รู้ มาดูแล้วกันว่า damage มันเท่าไหร่ damage ถ้าไม่ตาย เข้าข้างหลังอะ ป้าบ 14,000 แรงนะเนี่ย อร่อยอร่อยอร่อยยัดโลกาเอ้า โดนเล่นเกตโอ้มันเล่นเกตได้ด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งจะเคยโดน เพิ่งจะเคยโดนมอนเล่นเกตใส่ ไม่ได้ดิ้น ฮิวก่อนจะตายกันทั้งคู่เลย ว่าไงชินันจู
なかなかいい感じじゃないの。これはどうだ。
ก็คอมโบแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ โอ้ยการไม่ทัน อ๋อ แต่ชินันจูก็ดีหน่อย เพราะว่ามันน่าจะเน้นสู้ประชิด ตัวนั้นตายไอ ตัวของแองเจโล เมื่อกี้ตีคอมโบถึงไหนไม่รู้จำไม่ได้ลืม ก็เลยซัดๆไปเลย 15,000ตาย เอาไม่ตายด้วย จรวดมิสไซล์แล้วกัน <laughs> ก็จบแล้วกับด่านนี้ แล้วก็จบลงไปกับ gameplay ของ Zeta Gundam สำหรับเนื้อหาถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย มาณที่นี้ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกัน
危ねえ危ねえ。備えあればってやつだな。